สวัสดีครับทุกคนอ่ะมาต่อกันเลยนะครับ จากครั้งที่แล้วครูได้อธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับภาระหน้าที่ของการปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้ว คราวนี้เรามาดูนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นกับบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนกันบ้างนะครับผม ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนอกจากจะดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนแล้ว ยังจัดบริการสาธารณประโยชน์นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในชุมชนด้วยนะครับ อย่างเช่น การจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั่นเอง เด็กทุกคนนะครับที่เกิดมาเนี่ยมีสิทธิ์ที่ที่จะได้รับการเลี้ยงดูนะครับ และส่งเสริมพัฒนาการตลอดจนเรียนรู้อย่างเหมาะสมนะครับผม เพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต ดังนั้น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการดูแลและพัฒนาเด็กนะครับ ให้มีความพร้อมทั้งกาย จิตใจ อารมณ์สังคมนะครับ และสติปัญญา โดยการปกครองท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยของตนเองโดยในแต่ละศูนย์เนี่ยครับก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการของเด็กหลายประการดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะครับในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างที่สองนะครับส่งเสริมค่านิยมที่ดีงาม สามสืบสานวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทยนะครับ สี่ส่งเสริมประชาธิปไตย ห้าคือส่งการส่งเสริมสุขภาพนั่นเอง ต่อมานะครับก็คือศูนย์ฝึกอาชีพมีศูนย์ฝึกเด็กเล็กไปแล้วต่อไปศูนย์ฝึกอาชีพกันบ้าง เป็นหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับอาชีพ การสร้างอาชีพเสริมเพื่อหารายได้เสริมนะครับ ให้แก่ประชาชนนะครับ อีกทั้งจะเป็นการสร้างงานด้วยนะครับผม การฝึกทักษะเกี่ยวกับอาชีพเนี่ยเป้าหมายสำคัญก็คือ เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมเนี่ยครับมีอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมนะครับ มีรายได้สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้นั่นเอง ต่อมานะครับก็คือการบริการสาธารณะต่างๆนะครับ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นนะครับผม แน่นอนครับว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีบริการต่างๆนะครับ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนนะครับ อย่างเช่น การกำจัดขยะมูลฝอยนะครับ การสร้างห้องสมุดชุมชน เพื่อให้คนในท้องถิ่นเข้ามาใช้บริการได้นะครับ การสร้างสวนสาธารณะและสนามกีฬาในชุมชนเป็นต้นนะครับผม โอเคครับ เรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับครูจะช่วยทั้งหมดห้าข้อนะครับผม ข้อแรกนะครับ ข้อใดไม่ใช่รูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผม อ่าข้อนี้ตอบอำเภอนะครับ เพราะอำเภอเป็นส่วนราชการนะครับ ที่บริหารงานในส่วนภูมิภาคนั่นเอง ข้อใดคือฝ่ายนิติบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะครับ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ข้อที่สามบุคคลใดมีอำนาจสูงสุดในฝ่ายบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบล หาข้อนี้ไม่ยากเลย ตอบข้อสามนั่นเอง ต่อข้อที่สี่ข้อใดเป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ข้อนี้นะครับตอบข้อสองนั่นเองการรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในท้องถิ่นนะครับ ข้อที่ห้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความสำคัญอย่างไร อ่าข้อนี้แน่นอนครับตอบข้อที่ หนึ่งนั่นเองนะครับก็คือช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของรัฐบาลนั่นเองนะครับผม เอาล่ะครับที่เหลือก็ไปทำกันเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ